อันนี้ปลูกช้าไปนะคะ ไม่ค่อยใหญ่ อันใหญ่กินหมดแล้ว อันนี้ปลูกรอบสองนะคะ รอบแรกของยาย ถ้าใครจำได้ ถอนกินไปหมดแล้ว อันนี้รอบสวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เพื่อนๆ วันนี้อากาศดีๆ <laughs> ไม่ดีเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันไม่มีลมเนาะ ฝนท่าทางจะตกเหมือนกันแหละ แต่ยายจะมาให้อาหารไก่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาสำรวจ สวน พวกต้นไม้เล็กๆอะไรเงี้ย ไปผูกเขา ถ้าเชือกมันขาดอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ นู่นแฟนยายก็เก็บฟืน <laughs> เก็บฟืนไว้ เพราะว่ามันไม่มีลมแล้วมันไม่มีฝนเราก็รีบออกมาทำเนาะ ให้อาหารไก่สองวัน เอาขาดไปฟองหนึ่ง ห้าฟอง ยังไม่ยังไม่ฟองยังไม่ไข่หรือว่าวันนี้ตัวหนึ่งหยุด นี่ดูมันปลิวมากระถาง <laughs> เก็บขยะในสวนด้วย นี่คุยหนู ก็จริงๆก็จะเคลียร์ให้มันเสมอกันเนาะ เพื่อที่ว่าเวลาเราตัดหญ้ามันจะได้ไม่ไม่เกะกะเนาะ แต่ว่าอันนี้มันใหม่ๆอยู่ มันยังไม่แฉะยายจะเอาไว้ไว้ปลูก ไว้ไว้ปลูกเอ่อผักเนาะ อันนี้เห็นไหม เคลียร์ให้มันเสมอกัน เพราะว่าตอนเราตัดหญ้ามันจะได้ไม่โดน นี่ นี่เห็นไหม เนี่ย อันเนี้ยเราไม่ได้มาเคลียร์ เห็นไหมนี่ นี่ถ้าแถวนี้แฟนยายเคลียร์แล้วนี่เห็นไหมนี่นะ ถ้าเจอใหม่ๆ ถ้าเจอใหม่ยายก็จะตักไปด้วย เพราะว่าใหม่ใหม่เขายังร่วนอยู่นะ ถ้าเป็นเก่ามันมันมันเปียกมันแฉะแล้วยายก็ไม่เอาเอาดินไว้เพาะผัก ยังไงแบบนี้เพื่อนๆ ยายก็ต้องมาผูก ผูก ผูกเข้ากันกับตัวนี้ นี่ เนาะ เพราะลมมันแรงเชือกมันขาด ต้นนี้เสาผุหักเอียงเลยเนี่ย ต้นแอปริคอตนะคะเนี่ย เห็นไหมเอียงเลย โตแล้วนะนี่ เสา ยายอยากจะบอกว่าต้นนี้ดูท่าทาง หนูจะกินหรือเปล่าเนาะนี่ดูเพื่อนๆเดี๋ยวยายจะขุดดู ดู ดูเอาโอ้ยอยากจะร้องไห้ นี่ เดี๋ยวลองขุดดูรากก่อนเด้อ ดูท่าทางหนูจะกินรากแล้วเนี่ย ดูดิปลูกกว่าจะโต ห้าหกปีแล้วนะเนี่ย เห็นต้นมันโยกโยกนะไม่ไม่รู้ว่าโยกเพราะ <laughs> โยกเพราะหนูกินรากหรือโยกเพราะว่าไม่ได้ผูกนะเดี๋ยวมาดูกันค่ะยาย มีแต่มีดมาไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไรมา ยายกลัวจังเลยเพื่อนๆกลัวหนูกินรากจังเลย ไม่ได้เอา ไอ้นั่นมา ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะดูดิมันโยกมากเลยนะเพื่อนๆ โอ้ใช่แล้วแหละ โอ้ยอันนี้ก็จะหักเอ้ยหักนะ โอ้ เอาไหม นี่นะคะอากาศเพื่อนๆ โอ้ยดอกไม้จะมาแล้วเพื่อนๆนี่นี่นี่โอ้เต็มเลย ปีนี้จะออกดอกเยอะเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่าเนาะปีนี้ไม่ค่อยมีหิมะ โอ้มันจะดอกออกแล้วนี่ ดูดิเพื่อนๆนี่ โอ้เพียบเลย เดี๋ยวมารอลุ้นกันโอ้เยอะเลย โอ้นี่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 ใกล้แล้วใกล้แต่ว่าถ้าเป็นบ้านเรานะ <laughs> ไม่ถึงอาทิตย์ก็บานแล้วแต่อันนี้มัน หนาวนะเพื่อนๆไม่รู้จะนานแค่ไหน แต่อันนี้เนี่ยถ้าขุดไปไว้ในบ้านนะแป๊บเดียวก็ออกดอกแล้วนี่ในบ้านมันอุ่นเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันเพื่อนๆเยอะมากนี่ นะ อุ้ยเพื่อนๆ เจอเห็ด สวยอ่ะ เห็ดอะไรเนี่ย <laughs> เอ้ยสวย ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเนาะ เอามือไปจับอีกแล้ว <laughs> เอามือไปจับอีกแล้วยาย โอ้ยลมเริ่มมาแล้ว นี่ก็เห็ด เห็ดที่เขาเอาไปทำยาแน่อะไรนี่เนาะ โอ้เยอะเลย นู่น ไปไปต่อดูได้ขยะเพียบเลย <laughs> เดี๋ยวไปที่สวนผัก อ่ะเดี๋ยวจะมาจัดการตรงนี้เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้เรียบร้อยเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปแฟนยายจะมาไถดินแถวนี้มันจะเกะกะ อันนี้ก็คือค้างถั่วค้างแตงกวาปีที่แล้วเนาะ ยายจะเก็บไอ้เศษๆที่ว่า อันที่ว่ามันผุๆเดี๋ยวจะเอาไปไว้ทำฟืนเลือกที่สวยๆเก็บไว้ให้ห่างๆเนาะ เพื่อนๆเสร็จแล้วเห็นไหม นี่ ได้งานด้วยได้ฟืนดั้งไฟด้วย <laughs> ได้ดินเพาะผักด้วย เออ อันนี้ใหญ่เอาไว้เอาเลื่อยมา ไอ้นั่นเอา ไป ฝนจะมาอีกแล้วดูมืดๆลมเพื่อนๆกระเทียมป่า
มาก่อน
<laughs> เพิ่งจะออกได้แค่นี้ เนาะ ไปเดี๋ยวยายจะไปหาเก็บผัก ไม่รู้ว่าจะกินอะไรเดี๋ยวเข้าสวนก่อนเดี๋ยวเจอผักแล้วนึกได้ อืม นึกได้แล้วเพื่อนๆนึกได้แล้วว่าจะกินอะไร มีถั่วงอกเพาะถั่วงอกยังไม่ได้เอาออก ยังไม่ได้ที่เพาะในตะกร้าน่ะ กินผัดหมี่ดีกว่าผัดหมี่โคราช บักเอาไผ่บักผักเขียวๆไปหน่อยนึง โอ้เดี๋ยวไปขุดต้นหอมญี่ปุ่นดีกว่า ผักพวกนี้กินบ่อยละ ไปไปขุดต้นหอมญี่ปุ่น อันนี้ปลูกช้าไปนะคะไม่ค่อยใหญ่อันใหญ่กินหมดแล้ว อันนี้ ปลูกรอบสองนะคะรอบแรกของยาย ถ้าใครจำได้ ถอนกินไปหมดแล้ว อันนี้รอบสองนะคะ เฮ้ยมันเหมือนเหมือนมันกลิ่น หอมกลิ่นกระเทียมมันเหมือนกุ้ยช่ายนะเออไปใส่ผัดหมี่โคราชดูสิ เข้ากัน เอาสองต้นพอ ยายขอถอนก่อนนะ เอาใบหอมหน่อย <laughs> ผัก นี่กุ้ยช่ายเห็นไหมเพื่อนๆโอ้ เอากระป๋องมาครอบไว้ ได้กินเลยนะเนี่ยแต่ว่า ดูลมสิ นี่ ไปใส่ จริงๆขุดไปใส่กระถางไว้ในบ้านก็ได้กินแต่ไม่เอาหรอกเพื่อน ถ้าอยู่นี่ทั้งปีก็น่าทำอยู่เพื่อนๆ เอาไปนิดหน่อย ลมมาแล้วเพื่อนๆโอ้ย เข้าบ้านละหนาวแล้ว อยู่นานไม่ได้ออกมาใหม่ๆร่างกายมันอุ่นอยู่นะถ้าเราอยู่นานๆมันก็จะ เริ่มหนาวแล้ว